มดฮักไล่บี้มดอ่ะ
โลกาชาโลกาชา
เราเสริมเราเสริมไปไปไป
โลกาชาโลกาชา
โลกาชาโลกาชา
ถ้าจับไม่ได้นะมึงลาออกให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหายอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
จับไม่ได้บุญได้ลาออกทั้งสอนอ
ลาออกอ่ะกูได้ลาออกแน่ไอ้โกชอนมึงได้กลับไปขายน้ำแข็งเดิมแน่
อยู่ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่
น้องปลาไหลน้องปลาไหล
ปลาไหล
ขอกำลังเสริมเยอะ
คนขับเป็นนาแอดคาราบาว
ๆโอ้โหนายคาราบาวแล้ว
เฮ้ยมันจุกเด็กน้อยมันจุกเด็กน้อยตรงนี้
ใช่เหรอจุกเด็กน้อยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ดูรถเลยมดฮักไล่บี้มดอ่ะ
โลกาชาโลกาชา
เราเสริมเราเสริมไปไปไป
โลกาชาโลกาชา
โลกาชาโลกาชา
ถ้าจับไม่ได้นะมึงลาออกให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
จับไม่ได้นะล่าสุดอ่ะ
เอาจับไม่ได้แน่
ไปได้ไปได้
กูไม่ได้แน่เอ้า
ลาออกนะเตรียมลาออกกัน
ออกมาสนอย
นะครับจับไม่ได้คันนี้ปลดนะครับ
จับไม่ได้บุญได้ลาออกทั้งสอนอเฮ้ยมันหายอ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนวะ
มันหาย
ไล่อยู่ครับไล่อยู่ครับไล่อยู่ครับ
ไล่อยู่เหรอใครไล่อยู่อ่ะ
เชี่ยมัน
โอ้
ไล่อยู่ครับ
รถปลดนะครับจับไม่ได้รถปลดนะครับ
มันพามุดดูมันพามุดดิ
มันอยู่ฝั่งนู้นในไกล
ไปเอาเอามาขับมาขับ
ลาออกอ่ะกูได้ลาออกแน่ไอ้โกชอนมึงได้กลับไปขายน้ำแข็งเดิมแน่
อยู่ไหนวะ
หายแล้วเหรอไปไหนล่ะ
นี่ไล่อยู่ครับไล่อยู่ไล่อยู่ไล่ออก
ปิดหมอปิดหมอใครนี่ปิดหมอหน่อย
ใครไม่ได้ตามไม้หนึ่งอ่ะปิดบอเลย
ปิดบอเลย
ตำรวจไปสิบ
พี่หลังมันมาทางเราพี่
ตรง
ลาออกทั้งสอนอกูชอบว่ะ
ออกราคาออกราคา
เนี่ยซอยนะ
ใครตรงนั้นดัก
ล้อมจับล้อมจับ
ชิบหาย
ไม่มันไม่ได้พุ่งมาทางนี้เลยข้างหลังแก
เปิดวอคนเดียวพอ
เปิดวอคนเดียวเปิดวอคนไล่เฮ้ยเหลือปิด
คนอื่นปิดดิ
ครับครับ
ไป
มาอัปเดตเลย
ของจกของจกของจก
เยี่ยเกือบลาออกทั้งสอน
ขวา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 อีก
วงกลับ
เจอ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 
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ผมเจอผมเจอผมเจอละ
เตรียมตัวลาออก
รถใครควันขึ้นวะ
จริงๆต้องลดโทษให้เขาแล้วนะพอเขาหนีได้
แตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ขวาหลังขวาหลังโดนขวาหลัง
สวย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 
ไล่อะไรกัน
สวย สวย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 
ไม่ได้เล่น
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ซ้ายหลังโดน
ทีละคันทีละคันไปต่อคิวเฮ้ยรถติด
ติดแล้วก็ติดแล้วก็ติด
เฮ้ยเอ้า
โดดน้ำโดดน้
ซ้าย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 
ไอ้สอนอบังมุงโดนน้ำไม่ยอมเว้ย ไอ้เหี้ยคนตลกเลย
เหี้ยมันดิวะ
ไปด้วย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 
ไอ้เหี้ยต้องสอนอ
แมวลูกซอง
รถตัวเลยเขา
ใครยิงลูกซองใส่เขาอ่ะ
เดี๋ยวเย็นลูกซองไว้ก่อน
เคสปูนเคสปูนห้ามใช้ลูกซองเด้อ
ไม่เมื่อกี้มันลงน้ำไงกูโทษ
หาย
เรีย
ออกมาเอสคอร์ดมันออกมาเอสคอร์ดออกมา
เอสคอร์ดมา
เอาแล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะ
โอ้โห
เรียบ
ทีละคนทีละคนทีละคนมาปล่อยมาปล่อย
ตัวโดนไล่ออกกัน
อ้าว เขาอยู่ในนั้นเหรอ
อ๋อใครอยู่ในน้ำอ่ะ
เขาอยู่ในนั้นเหรอ
เอาหาย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอยู่ข้างในตอมหน่อย
อยู่ครับอยู่ครับ ผมออกมาเอ้า
หายละ
รถโป่งครับนายรถโป่ง
เหี้ย
พอลองชิปเจียวมาเนี่ยเอ้ยไงไอ้เจ้า
ไม่ได้
วัดแตกครับ4 คัน
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่นี่กลางถนนกลางถนน
อ๋อเออเดนแรงกลางถนนละ
แอดคาราบาวเหรอ แอดคาราบาวเหรอ
เอ็งโดนข้อหาใหญ่เนี่ย ทำสอนอปั่นป่วน
แอดคาราบาวเหรอ
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมผมถามแค่นั้นแหละ
คุณรู้ป่ะคุณกำลังจะทำผมเด้งทั้งสอนอ
ของมี100 กว่าชิ้นนะตรวจดิ
โอ้โห100 กว่าชิ้นเลย
ขออนุญาตคนตัวนะ
เยอะ
โอ้โห
ปูนหนึ่ง
ไล่แทบตาย 3-1
ปูนสอง
แบ่งกันไม่ลงตัวด้วยมากันเยอะเลย
มาเป็นสิบอ่ะ
ใครจะเอาเลย
โอเคเจอกัน
โอลาโอลา
รถพังไป3 คัน
ไม่ยังไม่พอค่าซ่อมรถเลยอ่ะ
รถพังไป3 คันกูเจ็บใจว่ะ
กูขำไอ้เหี้ยแม่งเป็น10
ผมขึ้นคันไหนด่ะ
คันเองไงเองมาคันไหนก็กลับคันนั้นแหละ
รถติด
อีปั๊มเดิมเดิมปั๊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 มเดิม
ไปด้วยคามาโชไปด้วย
ปั๊มเดิมท่าน ประตู
ถอยหลังรับเลย โอ้
ปั๊มเดิมเหรอ
ไม่แดงเอ้ยจะช้าก็เร็วเอ้ยจะเร็วก็ไปใช้
แมนด้วย
ครับแม่นมากเลยครับ
วางแล้ววางแล้ว
ไปเถอะครับยอด
มันเป็นรถอะไร
เปิดบ่อหน่อยเปิดบ่อหน่อย
เฮ้ยเกือบเด้งทั้งสอนอ
รอ
เดินเด้อ
โอ้โห
เปิดบ่อหน่อยเปิดบ่อหน่อยไม่เจอไม่เจอ
เยียสอนอบางละมุง
เกิดมา
พารถใหม่ ดูสวิตช์หน่อย ใครวะ เหมือนกูเลย มาลิ ไป
ใกล้ๆเลย
ไว้ใจบังไว้ใจบังได้สบายใจ
ถ้าไม่ได้คือนะบอกแค่นี้แหละ
ไว้ใจบัง
เดี๋ยวจัดการให้รอบนี้เมื่อกี้ไปขี้มาโทษที
โอ้โหโอเค อันนี้เคสไหนอะ
เพื่อนไล่อยู่ครับข้างหน้าเลี้ยวขวา
เคสเยอะชิบหายเลยหลังมุมกลับครับ
จริงจริงเยอะจริง
ตรงเลยตรงเลย
เคสปูนประมาณ700เคสอะไล่ไม่หมดเลยเนี่ย
เลี้ยวขวาครับข้างหน้า
โอเค
แยกหน้าหน้าเจอแล้วนั่น ตรงไปตรงไปเลย เดี๋ยวไว้
ดูทาง
แยกหน้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ทำไมมันเฮิร์ตขึ้นหน้าขนาดนี้
เลี้ยวขวา จากหน้าได้ ข้างหน้านั่นโอเค เขาตรงไปยาวเลย นะข้างหน้าตรงไปตรงไปเจอเลย สวย ดันขึ้น
แจ๋ว
สวย
ผมว่านะไปเก็บรถก่อนดีกว่า ทรงไม่ค่อยดี
อยู่ข้างหน้า สวย
รถไม่เป็นทรงแล้วอะ
รถใหม่
โอเค
รถเท่เหรอ
ไปอย่างนี้ครับ
กลับได้ยัง
ตรงยาวสวย แตกสอง ควันขึ้นควันขึ้น ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว มอบตัวครับมอบตัวมอบตัว รถพังแล้วมอบตัว
มันเกียบมาราธอนมากเลยว่ะ
เอาเครื่องเทคซัสไปเลยครับ นี่เคสใหม่ครับเคสใหม่ใกล้กว่า 10 วิเคสนี้เพื่อนอยู่ใกล้เลยเนี่ย
ให้เพื่อนเข้าให้เพื่อนเข้าเลย
โอ้เพื่อนมันไม่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ โอ้หลังโรงพยาบาลจับไงวะเนี่ย นั่นไง ไม่ใช่โอ้เนียนไปแล้ว แวะฉีดยาแป๊บนึง
ฉีดยาไม่ได้ต้องนอน
ต้องนอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมนอน
โมหะ
ขึ้นไปสิแล้วก็โดดลงมา
สวัสดีครับผู้การ
สวัสดีครับ
ใช่ผู้การไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมนักเรียนนะ
อ๋อ
นักเรียนจ่า
โอเค
ตังค์มี500,000แล้วทุกคน
ไม่ครับพี่คุณ ฮะ อีกรอบ
ดิ
พิมพ์รถไปตู้แบบนึง
ไอ้บัตรซบ เป็นที่อะไรเอ่ยวะฮะไอ้บัตรซบ
ขึ้นมา
เป็ด มันตีกันแล้วมันตีกันแล้วครับลุมมันลุมมันลุม
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ทำอะไรกันครับเนี่ยวิ่งไล่จับเหรอ
คนรู้จักครับกันแรง
อ๋อรู้จักกันเหรอโอเคโอเคโอเค เหี้ย